วันที่ 6 มิถุนายน ปี 1944 ทหารฝ่ายสัมพันธมิตรประมาณ 160,000 นาย เคลื่อนกำลังข้ามช่องแคบอังกฤษขึ้นฝั่งแคว้นนอร์มังดีทางตอนเหนือของฝรั่งเศส เพื่อเปิดฉากการรุกกลับกองทัพฝ่ายอักษะที่นำโดยเยอรมนี โดยปฏิบัติการในวันนั้นเรียกว่า D-DAY ซึ่งเป็นจุดพลิกผันสำคัญของสงครามโลกครั้งที่ 2 แม้เหตุการณ์นี้จะถูกจดจำในชื่อวัน D-DAY แต่การยกพลขึ้นฝั่งนอร์มังดีของฝ่ายสัมพันธมิตร มีชื่อรหัสปฏิบัติการที่แท้จริงว่า Operation Neptune โดยมีจุดประสงค์คือการจัดตั้งฐานที่มั่น 5 แห่งบนชายหาดระยะทาง 80 กิโลเมตร ทั่วแนวชายฝั่งตะวันตกเฉียงเหนือของฝรั่งเศส ซึ่งเดิมทีกองทัพสัมพันธมิตรวางแผนยกพลขึ้นบกที่นอร์มังดีในวันที่ 5 มิถุนายน แต่เนื่องจากกระแสลมและคลื่นในทะเลที่รุนแรงทำให้ต้องเลื่อนปฏิบัติการออกไปอีก 24 ชั่วโมง ประเทศที่ส่งทหารเข้าร่วมปฏิบัติการในวันที่ 6 มิถุนายน ประกอบไปด้วยสหรัฐ อังกฤษ แคนาดา เบลเยียม นอร์เวย์ โปแลนด์ ลักเซมเบิร์ก กรีซ เชโกสโลวาเกีย นิวซีแลนด์ และออสเตรเลีย การยกพลขึ้นบกที่นอร์มังดีใช้เรือเกือบ 7,000 ลำ จำนวนนี้ 1,213 ลำเป็นเรือรบ รวมถึงเรือที่ใช้สำหรับลากจูงท่าเรือเคลื่อนที่ 2 แห่ง เพื่อรองรับการขนถ่ายสัมภาระอย่างรวดเร็ว ในช่วงแรกของปฏิบัติการฝ่ายสัมพันธมิตรสูญเสียทหารประมาณ 10,000 นาย ส่วนฝ่ายเยอรมนีคาดว่าสูญเสียทหารประมาณ 4,000 ถึง 9,000 นาย ปฏิบัติการยกพลขึ้นบกที่นอร์มังดีสิ้นสุดลงในวันที่ 30 มิถุนายน ปี 1944 โดยเยอรมนีได้ถอนทัพออกไปจากฝรั่งเศส และตลอดระยะเวลากว่า 1 ปีนับจากนั้นฝ่ายสัมพันธมิตรสามารถรุกไล่ยึดดินแดนในยุโรปกลับคืนมา และเป็นชัยชนะในสงครามโลกครั้งที่ 2 ในเดือนกันยายนปี 1945